กูโดนแล้วเนี่ย
ใช่เหรอมึงโดนจิ้มเหรอ
เออนี่เพิ่งมาเล่นเนี่ยโดนเลยเนี่ยโอ้ย
มึงอยู่ไหนเหอะ
เนี่ยอยู่บ้าน ไอ้เดลวูด
สวัสดีครับผม
โอ้โหไปไกลยังวะ
ครับผมว่าไงครับ
เจ้าที่มาร์ตินบรอนสันนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
รู้ทำไมว่าทำไมทางเราถึงเรียกจอดคุณครับ
ไม่รู้ครับ ผมเพิ่งเข้าเมืองมา
ก็คือทางที่เราเรียกจอดคุณนี้เนื่องจากว่าคุณขับรถย้อนศรนะครับซึ่งมันเป็นทางผิดกฎหมายของเมืองเราทางเมืองเราให้ขับแต่เลนขวานะครับ
โอ้ ครับขอโทษครับผมไม่รู้ครับ
ม
โดนรุ่นใหญ่แล้วมึงโดนตำรวจยศใหญ่จิ้ม
ีใบขับขี่ไหมครับแล้วก็ขอ ดูอะไรเอกสารหน่อยครับงั้นขอปรับคุณ1,000
กำลังจะไปทำครับอันนี้คุยกับมันอยู่คุยกับมันอยู่
ดอลลาร์ข้อหาขับรถย้อนศรผิดเลนนะครับ
ปรับ 1,000 ดอลลาร์โอเคครับแล้วผมต้องทำยังไงบ้าง
มึงโอนไม่ได้ดิ
เย้ยกูผิดอะไรวะกูขับเลนซ้ายเหมือนเดิมมันเป็น
เอามาเป๋าเขียว
ทอมเจอรี่ทอมแอนเจอรี่ได้ไหมครับ
มาขับมาขับ
ขึ้นมาเพื่อนอย่าไปรอมานะปล่อยแม่งไป
ดีครับ ไม่เอาครับ
ไปเลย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 
ยิงได้ป่ะมีนอกรถได้ป่ะวะเซิร์ฟเนี่ย
มันกดชิปยิงไม่ได้
กด H ได้ป่ะลองดิ คนซ้อนอ่ะ
แต่ไม่อนุญาตให้ มีบทบาทยิงบนพานยานพาหนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตำรวจยิงไม่ได้ตำรวจก็ยิงไม่ได้
อ๋อ จริงเหรอก็ดีอยู่นะ
เออตำรวจต้องแบบบังให้เราแบบไม่มีทางไปอะแล้วเราออกมาแล้วเขาถึงจะยิงแต่โดนแล้วกูโดนไปสองรอบแล้วเนี่ย
ตำรวจ เคยแล้วเหรอ ตำรวจป่ะ
นี่ไงไอ้ตำรวจดีรอเหี้ยอะไร ขอตึงๆเพื่อน
โหเลี้ยวยากจัดเลยเพื่อนรถแม่งสายจัด
ตอนนั้นแบบสะบัดก่อนอย่าเพิ่งไปติด
ไม่กูไม่ได้กลัวอะไรนะเว้ยกลัวหลุดถ้าเขาหลุดเขาให้เราเล่นต่อป่ะ
ไม่ให้เล่นจับเลย
จริงเหรอ
มึงโดนด้วย อาจจะโดนเออโดนด้วยกลับมาต่อบทด้วย สะบัดให้หลุดก่อนเพื่อนเอาให้หลุดก่อน
เข้าเมืองยังไงเข้าเมืองยังไงเนี่ย
เฮ้ยอย่าไม่เอาไม่เอาเจอไปขวาขวาขวา
หลุดอะไรมัน
เมืองเข้าไม่ได้แล้วเข้าเมืองไม่ได้
หลุดอะไรมันมี TSM ป่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่แต่ที่ส่งของอ่ะมันต้องเข้าเมืองนะเพื่อน
มึงต้องวนเอามันออกก่อนอ่ะ
ทำไงล่ะทีนี้
หาทางเข้าอ่ะ มึงจะไปโพสเซตหน้าด้านๆเหรอเพื่อน
สองคันเลยนะเพื่อน
มึงจะยิงสู้ไหมล่ะ ยิงสู้ได้ ถ้ามึงชนะก็รอดมึงไปอุโมงค์ก็ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
มึงเข้าไป
มันดักเหรอ
มันเป็นที่กั้นเหมือนกัน
โอ้กลิ่นน้ำปลาเต็มมือกูเลยกำลังแซบข้าวอิ่มๆเลยควย
มันเป็นที่กั้นเหมือนกัน เชี่ยตำรวจเจ็ดสัตว์โอ้โหไอ้โจเยอะอย่าคว่ำอย่าคว่ำนะมึง
มีเพื่อนไม่มีเพื่อนรุ่นเนี้ยเข้าเมืองได้ไหมเนี่ยไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปอ้อมทางอื่นอ้อมทางนั้นไม่ได้เข้าเมืองไม่ได้เลย
จะเข้าสะพานก็ไม่ได้เข้าที
เอ้ยเข้าได้เข้าได้เรามีใบขับขี่แล้วไอ้เหี้ยกูลืม
เออกูก็งงกับมึงอยู่เนี่ยมึงไม่ให้กูเข้าเนี่ย
กด H นะเพื่อนเอาให้ตรงๆสีแดงนะเพื่อนกด H
จะทันปะวะ
มึงต้องชะลอเพื่อน
อุ้ยกระตุก
เลยกูก็กระตุกเนี่ยกูโดนจุดนี้เลยเพื่อนกูโดนมุมนี้เลย มันจะปิดมันจะปิดไปเลยไปเลยไปเลยมันจะปิดมันจะปิด
มันน่ะ ปิดทางอะนะ
เออมันปิดทางมันปิดทางตัวหนึ่ง
มันมาแค่สองเนี่ย
มันมาสองแหละอีกตัวหนึ่งไล่อีกตัวหนึ่งมันปิดทางไม่ให้เราเข้าอ่ะเข้าเมืองอ่ะเมื่อกี้
<laughs> โหเลี้ยวยากจริงเพื่อน
โจยกูโดนบัมกูดูทรง รถพังไอ้เหี้ยเอ้ยตำรวจสาม
เข้าเมืองได้ยังอย่างเงี้ย
เอาอะไรไปรอดเนี่ย มึงเข้าได้ไหมล่ะมึงก็เข้าได้เข้าได้
กูไม่ชอบเลยกระตุกควยอะไรมันวะ
กูก็เป็นเมื่อกี้เป็นพร้อมมึงเลยมึงบอก
เออถ้ามันกระตุกอะถ้ามันกระตุกเข้าเมืองไม่ทันมันโดนมาอยู่อยู่ก็ว้ามาโดนบัมเฉยเลย
กูก็
โอ้เพื่อนรถพังไอ้เหี้ย
เอ้ย
ยิงได้ปะยิงได้ปะ
ยิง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 
เจ็บ
ไปตัว โอ้เพื่อนเอ้ามึงยังไม่ตายนี่
ไม่ตายไม่ตายเข้าเมืองไหมเข้าไปฝั่งนี้ดิ
เฮ้ยกูโดน70กูโดน taser ไอ้เหี้ยโดน taser กูโดนยิงตาย โอ้โหโดน taser ไอ้เหี้ยมีตัวนึงถือ taser ยิงกูตายเลยไอ้สัส
เฮ้ยไอ้ตำรวจอยู่ เพื่อน
มึงรอดนั่นน่ะเพื่อน เอาจริง มึงลากกูไปได้นะ แต่กูน่าจะโดนจับก่อน
ใช่เหรอ
ไปแล้วเนี่ยมันออกไปแล้วเนี่ยไม่เจอมึงเลยเนี่ย
รอ